ครบหนึ่งเดือน ฉันวางพ่อได้แล้ว แค่ไม่ได้แบกในใจอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะพ่อเปลี่ยน แต่เพราะฉันปล่อยแล้วจริงๆ แม่ไม่อยู่ ฉันต้องดูแลพ่อเต็มตัว ทั้งอาหารสามมื้อ ทั้งการพาเดินยืดเหยียด ในหัวใจ ฉันบอกตัวเองว่าฉันทำด้วยรัก แต่ในความเป็นจริง ฉันยังอยากให้เขาเป็นอย่างที่ใจฉันหวัง เมื่อพ่อยังเงียบ ไม่ลุก ไม่ขยับ ไม่ยืดเหยียด ใจฉันก็เริ่มตึง เริ่มเหนื่อย เริ่มโกรธ แม้จะบอกว่าไม่เป็นไร แต่ใจลึกๆ ยังผูกเขาไว้กับความหวังว่าจะดีขึ้น จนวันหนึ่ง ฉันเหนื่อยล้าเกินจะฝืน ฉันเริ่มแยกตัวออกมา นอนคนเดียว ฟังเสียงฝน ปล่อยให้ใจได้พัก ได้หลับจริงๆ และในความเงียบนั้น ฉันค่อยๆ ฟังตัวเองชัดขึ้น สัปดาห์ที่สี่ ฉันหยุดคาดหวัง ฉันไม่ฝืน ไม่บังคับ ฉันแค่แนะนำพ่อให้เปิดม่านรับแดด สวดมนต์ออกเสียงให้เส้นเสียงยังทำงาน ที่เหลือคือการหันกลับมาดูแลใจตัวเอง ฉันเริ่มปลูกต้นกล้าที่ลูกชายคนเล็กปล่อยไว้ รดน้ำ ย้ายกระถาง หลีกแดด หลีกฝน แค่นี้จิตฉันก็สงบขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ และวันหนึ่ง ฉันก็รู้สึกขึ้นมาว่า ฉันไม่ได้อึดอัดใจกับพ่ออีกแล้ว ไม่ต้องบอก ไม่ต้องทำให้มาก เพราะสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่พ่อ แต่คือใจฉัน วันนี้ถ้าพ่อจะอ่อนแรง จะล้มลงอีก ฉันจะไม่โทษตัวเอง ไม่โทษพ่อ เพราะฉันทำดีที่สุดแล้ว และเพราะฉันวางจิตที่แบกพ่อได้เสียที ขอบคุณพ่อที่สอนฉันด้วยความเงียบ ขอบคุณจิตตัวเองที่ยังพร้อมเรียนรู้ ครบหนึ่งเดือน ฉันก้าวต่อได้อีกครั้ง